สวัสดีครับพบกับผม Nong Full Review อีกครั้งเช่นเคยครับ เนี่ยนี่คือตู้จำหน่ายตั๋วรถไฟ ครับ อันนี้เวลาเราจะไปลงที่ไหนก็คลิกที่สถานีนะครับ ไปชุมทางบางซื่อ แล้วก็คลิกคำว่าถัดไป แล้วก็เลือกขบวนได้ครับ ไปสองสองหนึ่งหนึ่งก็ได้ ออกเที่ยงห้าห้า มีขบวนสองสามสาม ธรรมดา เอ็ด เอ่อสิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีครับ เอาห้าเอาเที่ยงเที่ยงห้าห้า เป็นสามสองบาท แล้วก็คลิก I am บัตร เนี่ยช่องเสียบบัตรประชาชนแล้ว เสียบบัตรประชาชนเสร็จแล้วก็คลิกไอ้ตัวสีแดงตรงนี้ครับ เนี่ยถ้าถ้าอ่านเสียบอันนี้ไม่ได้ก็ต้องสแกนอันนี้ครับ ชำระค่าโดยสาร ค่าโดยสารสองบาท เนี่ยได้ตั๋วมาแล้ว เนี่ยได้บัตรละ ได้ตั๋ว แล้วก็รับเงินทอน เรียบร้อยครับไม่มีอะไรเยอะแยะครับ ง่ายๆครับ